Keyword ของการโตในโซเชียลมีเดียทั้งหมด keyword มีอยู่ข้อเดียวฮะคือคำว่ารู้จักครับแค่คุณทำให้ลูกค้ารู้จักยอดขายจะขึ้นทันทีครับเมื่อก่อนเขาแยกเป็นสินค้าดีกับสินค้าไม่ดีถูกไหมแต่ปัจจุบันนี้การซื้ออยู่ที่ลูกค้ารู้จักหรือไม่รู้จักเขาจะซื้อของกับคนที่เขารู้จักนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับต่อให้คุณทำคลิปตลกตลกต่อให้คุณทำคลิปเต้นแต่ถ้าเขารู้จักเขาซื้อของแต่ถ้าคุณมีสินค้าดีเลิศประเสริฐศรีแต่ลูกค้าไม่รู้จักจบสิ่งที่มันต้องทำเลยคืออะไรฮะกระหน่ำทำคอนเทนต์ครับคุณทำให้เขารู้จักคุณในฐานะของอะไรก็ได้แต่วันหนึ่งพอเขารู้จักคุณแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะไปค้นหาทันทีว่าคุณขายอะไรเว้ยแล้วเมื่อเขารู้ว่าคุณขายอะไรเขาจะซื้อ แค่คนรู้จักคุณน่ะคนจะไปอุดหนุนน่ะยกตัวอย่างเห็นภาพเช่นบะหมี่โหน่งคุณโหน่งไม่ได้ expert เรื่องบะหมี่ถ้าเกิดบะหมี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ใช่นั่นเขาเป็น expert ในเรื่องการทำอาหารแต่คุณโหน่งมันไม่ใช่คุณโหน่งเป็นตลกแต่เขารู้จัก คนจะซื้อของกับคนที่รู้จัก แม้ว่าความการรู้จักนั้นจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับตัวสินค้าที่ขายก็ตามครับ